เผยตัวตนแท้จริงหลังกล้องแจ็คสันหวังอบอุ่นดั่งพ่อไมโครเวฟสุดๆ มาเมืองไทยบ่อยมากๆจนกลายเป็นบ้านหลังที่2ไปแล้วสำหรับซุปตาหนุ่มหล่อแจ็คสันหวัง หรือพี่แจ็คที่ล่าสุดบินมาทำงาน พร้อมนั่งแท่น lead mentor ในโปรเจกต์ Idol Survival ระดับเอเชีย เฟ้นหาศิลปินคลื่นลูกใหม่ Idol Girl Group กลุ่มแรกที่จากประเทศไทย และหลังจากเสร็จสิ้นตาราง พี่แจ็คก็ได้เดินทางมาทานมื้อค่ำที่ร้านอาหารชื่อดังใจกลางสยามสแควร์ แต่สิ่งที่ทำแฟนๆพบเห็นต่างประทับใจมากๆ คือความน่ารัก อบอุ่น และเป็นกันเองของพี่แจ็ค ทั้งการร่วมร้องเพลง Birthday เพื่อนชาวไทย และป้อนน้ำองุ่นปั่น ให้กับเด็กหญิงรุ่นหลานที่มาพร้อมทีมงาน โถพ่อหนุ่มไมโครเวฟจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่หลายคนชื่นชอบและหลงรักเขาขนาดนี้